ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมตีลังกาคนละ3ตลบ ตบไลค์คนละ1ที กด sub คนละ1ครั้ง กดแชร์คนละ1บ้อง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้คนทำ channel ด้วยนะครับผม <laughs> เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะก็อยู่กับผมนายจัสคนเดิมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับโอแมวนะฮะหรือว่า Omen นั่นเองนะครับผม <laughs> หลังจากที่แบบไม่ได้เล่นมาค่อนข้างนานนะฮะตอนนี้ก็กำลัง ทำภารกิจนะครับผมเก็บ mission เพื่อที่จะเอา skin ใหม่นะฮะที่เป็น skin เวลพาร์ทนะครับผม ก็เนื่องด้วยความที่แบบ skin ใหม่ Omen มันเข้านะก็เลยมาฝึกฝนฝีมือกันหน่อยนะฮะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับผมปัดฝุ่นนั่นเองนะฮะเห็นว่าในสมัยนี้เนี่ย Omen มันก็กลับมานะฮะโอ้โห ยามาเตะวะไม่ใช่ยามาเตะฮายาเตะ <laughs> ในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย mage เราเฮ้ยรอดไหมนั่นนะรอดอยู่นะฮะ ผมเล่นฮายาเตะนะครับผมชอบมีคนแบบทักว่าพี่เรียกฮายาเตะว่ายามาเตะทั้งคลิปเลยนะครับผม <laughs> เอาว่าผมพูดผิดนะฮะขออภัยผมว่าเราเจอหมีว่ะหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักได้มาจากจีนแผ่นดินใหญ่เอาเด้วัดเด้กระตุกกระจับเฟืบ น่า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  เข้าไปก็ไม่ได้นะฮะโอเค นะครับผมเรียกได้ว่าเราก็สามารถไล่เขากลับบ้านได้นะฮะเจอแพนด้านี่งานแบบ ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับผมเพราะว่ามันแพนด้ามันไม่ใช่ชุยเพราะว่า Omen เนี่ยมันสามารถสู้พวกตัว burst damage ได้นะฮะเน้นว่าแต่ว่าเราต้องกด skill 2แม่นๆนะ เวลาแพนด้าโดดบึ๊บบับบึ๊บบับมา skill 2เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเราจะไม่โดน damage แรงนั่นเองนะฮะ มา ชิ้นแรกเนี่ยเป็นเนี่ยนะครับผมฟาฟเนียทารอนนะฮะ นะ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะใส่เสื้อ2ตัวนะฮะ โอเค เซเนียล roam เหรอ เซเนียล roam เหรอเมื่อกี้เซเนียลวิ่งมาเซเนียล พี่เนียลครับผมเชือบเอาดี เอาดีเอาดีเอาดีกระตุกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้โห passive หมด โอ้โห อยากจะเข้าไปฟาดอีกสักตุ๊บ2ตุ๊บแต่ว่า passive มันหมดก่อน <laughs> คือเมื่อกี้ถ้า passive ยังอยู่นะเราตี True Damage นี่คือโอ้โหเซเนียลตายนะครับผมไม่คิดก่อข่าวนะเมื่อกี้ เย้ มาก็ไม่รู้ว่าไปไปมาๆยังไงไม่รู้นะครับผมแต่ว่า Omen เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะกลับมาใน meta การแข่งนะมีโดนบอกโดนแบนนะฮะโอ้โหโอ้โหสกัดอย่าทำค่อยมาระวังพี่กระตุกนะเว้ยพี่มีกระตุกโอเค ได้เด็ดเอ็มเบียแล้วนะฮะโอ้โหคิวเลนเราเก็บมังกรไว้ให้ <laughs> สวย mage เรามาช่วยเหรอ mage โอ้โห mage เราไม่กลับเลนวะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณ mage ทำไมไม่ไปอยู่เลนครับผมโอ้โห เขาจะห่วงโอ้โหรวมตัวเตรียมบวก <laughs> รวมตัวเตรียมบวกโอ้โหเอาวะจัดว่าแจ่ม มา เล่นไงก็เล่นนะครับผมในจังหวะแบบนี้นะฮะเอ้ยนี่ในนี้มาเพื่อน มาเพื่อนมาโอ้โหช้าไปนิดนึง โอ้โห XQ เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า โทษโทษโทษ <laughs> ช้านิดเดียวจริงๆเมื่อกี้ถ้าโอ้โหถ้าจินน่ามานะ ผมไม่ตายเมื่อกี้นะฮะ กะว่าจะล็อกให้จินน่ามาแต่ว่าเขามาช้านิดนึงนะครับผม โอเค มันเหล่ากลางให้แล้วกันชึบชึบชึบ โอเมนเป็น offlane ตัวหนึ่งที่ ดีจัดๆเลยนะครับผมในเรื่องของการวิ่งเลนอะไรนะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผม รวมถึงความถึก นะฮะแล้วก็ passive ที่โคตรจะดีคือมันค่อนข้างดีในเรื่องของการ offlane นะฮะกระตุกมาปักมาเพื่อนนี่จังหวะนี้โอ้ยโดนปัดแต่ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่คันไม่เจ็บไม่คันปักให้เพื่อนลุมสกรรมตีนนะครับผมโอ้โหลุมยำ <laughs> assist มา2แล้วจังหวะเนี้ย โอ้โหนี่มันโอเมนใส่ assist ต้องได้ป้อมแล้วนะฮะ ปึ๊บก็ยังเป็นตัวที่ตีป้อมแรงเหมือนเดิมนะ มีช่วงหนึ่งที่โอเมนมันหายไปนะ โอ้โห เฮ้ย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 ระวังระวังระวัง นี่ครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะกลับมานะฮะ แต่ในการลงแรงไม่ค่อยมีคนเล่นนะโอเมนไม่รู้ทำไมนะแต่ว่าในการแข่งนี้แบนกันกระจัดกระจาย มาเบ้นเอ้ยกาลีกาลีกระพรื้โอเคกาลีเสียฟิกกาลีเสียฟิกเฮ้ยหลวงพี่เราโอ้โห skill dash ด้วยนะครับผม skill วิ่งนะสุดยอด กะ สงสัยคงกะแบบว่าเอามาแบบ ยังไงกด ulti แล้วกด skill วิ่งนะแบบพุ่งปูดปูดปูดเข้าไปนะครับผมโอ้สุดยอดนะฮะปกติหลวงพี่เนี่ยเขาจะเล่นเป็น flicker ไม่ใช่เหรอโอเคนะครับผมนะ โอ้ได้ป้อมยาวๆโอ้กาลี กาลีกระพรื้เฮ้ยบับบับเอาดึงไม่โดนอีก มารองเท้านะครับผม ขึ้นเป็นรองเท้าแล้วเราก็จะขึ้นเป็นเกราะไฟนะเอามาเสริมในเรื่องของเวลาเรายืนฟาดนะฮะก็จะได้ damage ด้วยเคลียร์เลนด้วยอะไรทุกอย่างด้วยนะฮะ สกัดดาวรุ่ง พี่มาโอ้โหไม่น่าจะถึงวะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนฮายาเตะฮายาเตะปักดาบปึ๊บ skill 2โอเคฟาดอยู่ฟาดอยู่เคี่ยนอยู่เคี่ยนอยู่เคี่ยนเคี่ยนให้ตายเคี่ยนให้คุณตายเซเนียลมาแล้วมันลมมาแล้วลมตัวลมมันมาแล้วระวังโอ้โหแต่เรามีฮิวนะฮะเรามีเปน่านะครับผม <laughs> เรามีเปน่าเขามีเซเนียลปึ๊บโอ้โหเกือบได้ระวังหน่อยระวังหน่อย น่าจะไม่ได้นะฮะ เทลเราอยู่ล่างนะครับผมตัว damage นะฮะ ตัดปลา เชื้อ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 บอกเลยว่าอย่าให้โอเมนรวยนะ คือถ้าฝั่งสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมีโอเมนเนี่ยพยายามอย่าให้โอเมนเล่นง่ายนะฮะอย่างในเกมเนี้ยผมเล่นง่ายนะ ผมเล่นง่ายแล้วถ้าโอเมนมันเล่นง่ายแล้วก็มันรวยนะคือมันฆ่าได้หมดเลยนะฮะ1-1ได้หมดอะใครก็ได้ใครก็ได้นะครับผม <laughs> พยายามกดโอเมนบ่อยๆนะแต่ว่าในคลิปนี้ผมไม่โดนกดนะเว้ยนะครับผมก็จะเล่นง่ายหน่อยนะฮะ ว่าเวลาไม่โดนกดเนี่ยเราก็ นี่ครับผมหาตัด creep นะฮะ มันจะทำให้เรารวยขึ้นไปอีก นะครับผมเรียกว่าใครก็ฆ่าเราไม่ได้แล้วจังหวะนี้ ดูเวลจะเวล9แล้วท่านผู้ชมชึบชึบชึบโอเค เกาะไฟขั้นแรกมาแล้วนะฮะ ยังไม่ตายอีกเหรอไอ้เจ้าคีปนี่ครับผมช่วยเพื่อนดีกว่า มาแล้วจ้าโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยหมดไหมนั่นน่ะโอ้โหหมดนั่นน่ะ โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวสี่ตัวเลยเหรอเทลเราอยู่ล่างด้วย เฮ้ย ไม่เสี่ยงว่ะอ้าวโอ้โหมีตัวหลุดไม่ต้องอ้าวกูดึงไม่โดนเอาเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกันได้แล้วยังไงก็ต้อง เอาจังหวะนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจือบโอ้โหยืนนานมากยืนนานมาก กระตุกหนึ่งที่โอ้ยโอ้ยนิดโอ้โหไม่รอด <laughs> โอ้โห มันไฟ4-5เทลเราดูเทลเราท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูเทลเราไปแล้วท่านผู้ชมไม่สนอะไรเลยเทลนี่เทลบอกกูจะเอาป้อมอย่างเดียวกูไม่สนพวกมึง <laughs> โอ้โห มัน4-5เมื่อกี้ถ้าเทลมาได้นะครับผมโอ้โหจัดว่าจำเทคนิคการเล่น Omen นะฮะผมต้องสอนปะวะเนี่ย งั้นสอนไปในตัวเลยแล้วกันนะครับผม พยายาม เลี่ยงนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวมึงพูด <laughs> เดี๋ยวมึงพูด สกัดมันจะเอาป้อมเราแล้วชึบชึบ ชึบ โอเคมาไปไหนไม่รอเราจังหวะนี้เอามีตัวมาแถมเอ้ยมาทำไม <laughs> พี่มาทำไมโอ้โหได้ buff แดงด้วยตี slow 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 motion slow motion double kill นะครับผมโอ้โหบินมาแถมเรียกว่าบินมาแถมของจริง <laughs> เซเนียลบอกกูกลับลำไม่ทันแล้วเพื่อน กูได้มาแล้วกูกลับลำไม่ทันแล้วนะครับผมโอ้โหนี่ฮะเล่น Omen พยายามเลี่ยงในเรื่องของ ไม่ใช่พยายามเลี่ยงนะผู้ชมพยายาม ดูว่าเพื่อนเนี่ยได้หรือเปล่านะฮะ คือพยายามดูพยายามแยกดันให้ได้อะท่านผู้ชมการเล่น Omen นะ เพราะว่า ถ้าเราโดนกดใช่ปะ ก็พยายามให้เพื่อนทำอย่างอื่นให้ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเราได้ก็โอเคอย่าเพิ่งพูดแล้วกันในป้อมเลยยังไงเนี่ยเพื่อเรียบร้อย skill 2 untouchable แล้วก็โอ้โหมีมาโอ้โหโอ้โหมันแรงโอ้ยโอ้โหกระตุกไม่โดน รอดว่ะท่านผู้ชมโอ้โห เรียบร้อยกลับบ้านนะฮะ <laughs> คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่า พยายามเชื่อใจเพื่อนนะสำหรับการเล่น Omen นะครับผมเพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเผลอทิ้งป้อมอะไรเนี่ย Omen เป็นตัวที่เอาป้อมเร็วมากเลยนะ แล้วถ้าเราสามารถเอาป้อมให้เพื่อนได้เนี่ยนะครับผมเพื่อนก็จะเงินนำนะ ฝั่งตรงข้ามบอกรายงานแพนด้าด้วยเล่นโคตรมั่วนะฮะมั่วเหรอวะ แพนด้าเล่นมั่วผมว่าก็ไม่มั่วนะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามมีการด่ากันนิดนึงกระตุกมาปักดับเอสเบสเอ้ยไม่เข้าหรอกเพื่อนกูมี skill 2เว้ยมี skill 2โอ้โหเซเนียลลงฟึบ ครับผม ตัว damage เราไม่อยู่นะอย่าเพิ่ง นี่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเซเนียล เซเนียลเขาจะออกเฮ้ยคิวเล่น ชึบชึบมาเพื่อน passive มาแล้วอ้าวเซเนียลโดดเข้ามา กระตุกกันมาเอาไม่โดนแต่ได้อยู่แล้วตีเป็น true damage true damage คาลีกาพื้เรียบร้อยโอ้ทำไมเกมนี้มันรู้สึกว่ามันไวจังวะเนี่ย9 นาที54 วินะฮะ ฮิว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  มีเพน่าอะไรก็ดีนะครับผม เกมนำด้วยนะฮะในตอนนี้ นายเตะบอกรีบจบเสียเวลานะครับผมโอ้โหฝั่งตรงข้ามน่าจะมีประเด็นด่ากันนะครับผมในช่วงนี้ โอเคเพื่อนอย่าเพิ่งด่ากันมันทำให้เกมไม่สนุกนะ ปึ๊บ เฮ้ยระวัง กระตุกกระมาโอ้โหไม่โดน ว่าจะทำจังหวะเซียนหน่อยนะฮะ โอเมนสามารถเล่นจังหวะเซียนได้ก็คือ flicker ulti นะครับผม flicker เข้าไปดึง flicker เข้าไป ulti เฮ้ย แล้วก็ที่มันหายไปช่วงหนึ่งนะฮะเพราะว่าเขา nerf ในเรื่องของ skill หนึ่งให้มันระยะดึงมันสั้นลงนะ ระวังนะเพื่อน แต่ว่าช่วงนี้ได้บอกเลยว่ากลับมาในการแข่งเอ้ยเทลเราเกิดว่ะ โอ้โหมันจบแล้วเนี่ยมันจบแล้วเนี่ย ใจเย็น ใจเย็นขอโชว์พาวอีกสักนิดนึงนะครับผมโอ้โหเพื่อนเราเข้าไปโอ้ เพื่อนเราก็ไปโอ้โหมึงจะเอาคาป้อมเลยเหรอ คาป้อมเลยนั่นน่ะโอเคตีให้นะฮะเดี๋ยวมันไม่แตกเชือบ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 ปึ้มเรียบร้อย เพื่อนเราเข้าไปตายในป้อมกันกระจัดกระจายเลยนะผู้ชม <laughs> โอ้โหจบนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับโอเมนนะครับผม การเล่นมันก็เหมือนเดิมนะมันเหมือนเดิมเหมือนคลิปหลายๆคลิปที่ผมสอนไปเมื่อก่อนก็ผมก็เล่นโอเมนบ่อยมากนะฮะแล้วก็ผมทำคลิปโอเมนค่อนข้างบ่อยนะสำหรับเมื่อก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ ยอมรับว่าไม่ค่อยได้ทำนะฮะแต่ว่า วิธีการเล่นแล้วก็เทคนิคการเล่นมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมเล่นเป็น offlane แล้วก็วิ่ง2เลนนะฮะส่วนของเนี่ยก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยจะออกเป็นเกาะสะท้อนแทน Meridian of Troy นะฮะแต่ว่าก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะเจอนะครับผมถ้า เจอตัวเวทฝั่งตรงข้ามมันเกิดนะฮะเวทฝั่งตรงข้ามแบบฆ่าได้กระจุยกระจายเงินเยอะมากก็ออกทรอยมาก่อนนะครับผมก็จะเป็นเรื่องดีนะฮะแต่ว่าถ้าเราเจอตัวกายภาพเยอะๆแบบนี้ก็เกาะสะท้อนเกาะไฟนะครับผม นะสองเกาะเนี้ยก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี้ยตีเราไม่เข้าแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะจะเป็นคลิปอะไรต่อไปหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรต่อไปให้ทำคลิปอะไรนะครับผมก็ไลค์คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะเหมือนเดิมเดี๋ยวถ้าว่างเนี่ยผมก็มาทำให้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่